สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้สิมาเมนูของปู่นะครับมีหยังแด่นะครับผมเนาะ และความฝันเด็ดๆจากเจวันนะครับผมสิเด็ดส่ำใดครับผม มาฟังจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับ สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก มกรานะครับผม มื้อนี้สิมาเบิ่งเจวันเฮ็ดแนวกินให้ปู่ยามมื้อแลงนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ มีเมนูเด็ดหยังครับมื้อนี้
นี่แหนมเนืองค่ะเสี่ยเอกแล้วก็ อืมพิซซ่าแล้วก็นึ่งปลาค่ะพอดี เอฟ ซี เพิ่นเอาปลามาฝากปู่ค่ะ
อืม
หนักแม่นาคน้อยเพิ่นก็ได้นึ่งปลาให้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แล้วก็ตำแจ่วค่ะ
ตำแจ่วนำนะครับเนาะ
เจ๊เจี๊ยบก็มาพอดีค่ะ
โอ้
เอาเลยบ่ดูดิ
ครับผม
งามเลยวัน
ครับ
สามนาที
บรรยากาศไปนำกันนะครับ
ฝันดีบ่ค่ะ เจ๊เจี๊ยบ
อืมโอ้ยไปฝันไม่มีเวลานอนเลยอืม
นอนดีจนลืมฝันเลยบ่ค่ะ
เอาแข้งใส่นี่หน่อยสิเสี่ยเอกนี่ไม่เห็นเลยเนี่ยสวยๆนี่เอ
แข็งแข็งแข็งเลย
อมันจะแซ่บนั่นไหมล่ะ
อืม
อืมเห็นน้ำลายสิหยดสองปู
เอออ๋อ
หุบหุบปากไว้จังเลย หุบเลยดิค่ะ
เบิ่งบรรยากาศยามแลงไปนำกันนะครับ
หุบปาก
เออ
นี่พิซซ่าเนี่ยค่ะ
พิซซ่านะครับเนาะ
โอ้มื้อนี้มีพิซซ่าพร้อมเนาะค่ะ
ค่ะ พิซซ่า
พิซซ่าไอ้พิซซ่าที่ร้านแซ่บๆคือเก่าแล้วเนาะร้านน้องสาวเจวันแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะพอดีมื้อนี้ปุกเขามาให้ได้หอกินน้ำค่ะ
ค่ะ
ให้ปูแล้วแล้วก็ห่อเมียบ้านฝากลูกได้แล้วค่ะเจ๊แตงโม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านี่ค่ะ
ฝันดีบ่ครับเพื่อน
ฝันตอนที่แจ้งเสียเอก
อ
ลูกืชายมาขอเงินพอดี
ม อืม
สู้ให้ลูกว่าสั่น
สิมีศูนย์ติปัจจุบัน
เงินมาอย่างตอนนี้ดอกมาขอเงินแม่ว่านแม่ว่านอยู่ค่ะขอเงินเนี่ยสั่นได้เลขพอดีค่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์
อืม หนึ่งเจ็ดศูนย์
ฝันว่าปูมาเขียนให้ปูกำลังปูชีพขาวที่ค่ะมาบอก
อืม
เตรียมปากกาจดเนาะค่ะ หนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะเจวันฝัน
หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับผม
ค่ะ
เนาะค่ะ
ฝันตอนสิแจ้งค่ะ
อืม
มันคือเป็นวันพระพร้อมเนาะจักฝันอีหยังค่ะวันตะวันมาตอนสิแจ้งลูกเลยมาขอเงินให้คืนค่ะ
โอ้โหเราว่าไงฟันพุ่ง
หลายอย่างทั้งนึ่งปลาทั้งอะไร
ค่ะโอ้ได้กินเป็นว่าน้อย
สิห่อจั่งใดล่ะบัดนี้ห่อ ปู่สิห่อเป็น
เออเพิ่นก็สิฮ้อนล่ะค่ะมุมใส่กันล่ะค่ะ
อืม
พ่อมาเป็นปูก็สิเอาซวดเอาหมูเอา
อืม
นี่ค่ะ
ครับบรรยากาศร่วมกันนะ
เสี่ยเอกก็มอมใส่กันละเสี่ยเอกไม่มาก มาเสี่ยเอก
ครับ
นี่ค่ะเรียบร้อยไปกินที่ร้านเนี่ยจักงามๆมาเสียเนาะค่ะเนาะ
นะครับ จะแซ่บนะครับเนาะ
อ่ะเสี่ยเอกถือไปว่างไว้นี่ค่ะ
แล้วก็พิซซ่านะครับเนาะ ตัวเด็ดของเจวันมื้อนี้ก็มีหนึ่งเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
มาเสี่ยเอกผัก เดี๋ยวผสมน้ำจิ้มกัน
บรรยากาศนะครับ
หม้อหนึ่งปลาไหม้แล้วค่ะ
จัดแต่งให้ปู่นะครับมื้อนี้นะครับเนาะ
แม่ค่ะ หม้อหนึ่งปลาไหม้แล้วค่ะ
บรรยากาศไปนำกันนะครับ
ไม่ไหม้เอาไม่ไหม้เหรอคะ ไม่ไหม้ที่ใส่ค่ะ
เสียก็ยังมีคือเก่าเด้อครับนี่แม่นากน้อยใส่อยู่เด้อครับ ปู่อนันตนาคราชนะครับเนาะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนไม่อยู่
สนใจก็ทักมาทางช่องได้เด้อครับเด้อ
อืมเจ๊เอก อันนี้ว่ามันโอ้น้ำจิ้มห้าง เนี่ยอันอันนี้สิบ่เป็นทางของห้างบ่คะนี่
สงสัยครับ
ร้านนี่
แนวทางมื้อนี้หนึ่งเจ็ดศูนย์ที่เจวันฝันนะครับ เป็นเพียงสำหรับแนวทางของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ อากาศเฮ็ดอาหารแลงให้ปู่นะครับ
หน่อยๆก่อนให้ใส่
ขนมันขนดี
บรรยากาศน้ำมันแรงนะครับ มองบรรยากาศไปนำกันนะครับ
เก็บไว้ใน
แนวแซ่บจน
โอ้
ปู่กินเสร็จแล้วเราจั่งฉันทีหลัง
จัดไปครับ
ปูชันค่ะไม่ให้กิน
ปูสิว่าจังไดเนาะกันทาคิ้วกินจังซี่เนาะ มีแต่แนวเป็นตาแซ
ยิ้ม่แล้วเลยมาอยู่ไกลค่ะน้ำลายสีหอย
บ ครับผมอยู่ระยะสามเมตรครับเดี๋ยวนี้
บรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ แหนมเนืองที่เราเคยกินนะครับเนาะ มื้อนี้ เอฟ ซี ก็ได้ฝากมาให้ปู่นะครับเนาะ
เอฟ ซี ตัว
แนวทางจากเจวันมื้อนี้
ถ้าไปกินที่ร้านมันก็สิให้เป็นถ้วยของไผของมันจั่งซี้
ครับผม เป็นแนวทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ ซึ่งก็ตรงกับท้ายรถปูนะครับเนาะเดี๋ยวเสกที่ซุ่มไปเบิ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ อันนี้ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับเลขมาแดงของปูนะครับ แนวทางมื้อนี้นะครับเนาะถ้ามักก็ชอบก็จัดได้เลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับตัวเลข
อาจจะเป็นอาหารแลงก็ได้นะคะ
ครับบ่แน่ครับตรงกับเลขรถปูนะครับเนาะ
เออแม่นตึ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
แม่นแม่นแม่นสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง
หนึ่ง ครับ
แต่ว่าปู่เว้าอยู่เดะสิว่าแม่นพ่อบ่บอกก็รู้อยู่แล้ว
อืม
แม่นบ่บอกก็รู้เนาะค่ะเนาะว่าทะเบียนหยัง
ครับผมเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ
ฝนตก
อย่าลืมไปจัดไปหาด่วนด้วยครับเด้อ ตัวเด็ดๆนะครับ
พูดไปว่า
เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงไปนำกันนะครับ
เรื่องหนึ่งปลา
มีแนวกินกับข้าว
บ่แล้วห่ออย่างเดียว <laughs> มีแต่แนวห่อมื้อนี้
หนึ่งปลา จั่งใด แจ่วเลย
กำลังเฮ็ดแนวกินนะครับหลายอย่างนะครับเนาะ นึ่งปลาใส่แจ่วนะครับเนาะแม่นาคน้อยเฮ็ดนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ แลงๆกำลังเตรียมข้าวปลาอาหารให้ปู่นะครับเนาะ บรรยากาศไปนำกันนะครับผมเมนูอาหารก็หลายอย่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม หลากหลายนะครับอยู่หน้าหอปู่นะครับตอนนี้นะครับกำลังรอปู่นะครับส่งยามมื้อแลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ในเมืองนะครับเนาะ บรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ เตรียมขึ้นหาปู่มาแลงนะครับ เตรียมข้าวปลาอาหารให้ปู่เสร็จแล้ว เราจึงถามปู่มื้อนี้สิมีตัวเด็ดส่ำใดครับผม มาเบิ่งกันจากทางช่องนะครับเด้อ อย่าลืมเด้อเจวันฝันได้หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับมื้อนี้
อันนี้ปูใส่นี่
ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เสี่ยเอกนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอก สวัสดีครับ